มีเรื่องอะไรจ๊ะ
ขอโทษนะครับผมไม่รู้ไงว่าพี่ชายกำลังอารมณ์ไม่ดี
ก็อารมณ์ไม่ดีอยู่อะสิ
แต่ว่ารบกวนเวลาสักครู่นะพี่นะพี่กำลังจะไปไหนล่ะครับเนี่ย
ว่ามา กำลังจะไปข้างหน้า
แล้วพี่มาจากไหนครับ
มาจากข้างหลังเนี่ย
ไอ้ข้างหลังที่พี่ว่าเนี่ยมันคือที่ไหนครับ
อ้าวในเมืองนี่
ในเมืองจริงเหรอครับพี่
ใช่
โหพอดีเลยผมเนี่ยมาจากบ้านนอกกำลังจะเข้าไปในเมืองพอดีมาเจอพี่ชายพอดีแล้วผมขอถามพี่ชายสักหน่อยได้ไหม
อืม จะทำอะไร
คือ ผมเนี่ยมาใช้ มาทำธุระแทนแม่ครับ
มาทำธุระแทนแม่
ใช่ครับมาใช้หนี้แทนแม่เขาแล้ว ต้องเข้าไปในเมืองแล้วไม่รู้จักใครเลยคนในเมืองเนี่ย
อืม
พี่พอจะรู้จักบ้างไหมช่วยผมหน่อยได้ไหม
ก็พอ พอจะรู้จักอยู่แล้วมันธุระอะไรอ่ะมาใช้หนี้
ใช้หนี้ครับใช้หนี้
ใช้หนี้แทนแม่
ใช่ครับ
เป็นหนี้เขาอยู่เท่าไหร่
สามพันบาทครับ
สามพัน เท่าที่โดนโกงไปเลยไม่ได้ ไม่โอ้ย นะเป็นหนี้แทนแม่สามพัน
ใช่ครับ
แล้วจะไปใช้หนี้ให้ใครเขาล่ะ
เออ เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ผมรู้จัก รู้จักแต่ชื่อแต่ว่าผมไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ แม่บอกผมมาว่าชื่ออ่าแม่ แม่ทัพมนตราครับ พี่รู้จักไหม
รู้จักแต่ชื่อ ไม่เคยเห็นหน้า
ใช่ครับ
สามพันเนาะ
สามพันครับ
ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของนี่เลยไง
ไม่เคยเห็นเลยครับ
รูปเลิฟไม่เคยเห็นเลยไง
ไม่เคยเลย
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรไม่เคยมีเลยไง ไม่เคยแท็กมาเลยเลย
ไม่รู้จักครับ
แท็กทวงหนี้อะไรไม่มีเลยเลย
ไม่ ไม่เล่นไม่เป็นครับอยู่บ้านนอกครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ แหม ไอ้นี่ มาใช้หนี้แทนแม่สามพัน รู้จักแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของหนี้ หรือดวงฉันมันจะได้ใส่สร้อย เป็นหนี้แม่ทัพมนตา นี่พูดกันแต่เราๆนะ ไม่ต้องมองใครกับพวกแกนั่นแหละ อย่ายิ้มนี่เดี๋ยวคนเดี๋ยวมันจับได้ ถ้าเกิดฉันบอกจะเป็นแม่ทัพมนตาแล้ว ไม่จะโอ้ยสามพันเห็นเห็นเลยนะ ปล่อยไปได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวค่ายบางระจันรู้เอาไปดินทากันไปหา ไอ้ไก่บ้านนอก เดี๋ยวจะตีแม่งให้หงอนพับเชียว อ๊บอ๊บอ๊บ อืม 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 ไอ้ไก่บ้านนอก มาจากบ้านนอกใช่ไหม เป็นอะไรมึง
พี่ว่าผมเป็นไก่เหรอ
หมายถึงบ้านนอกนะไอ้ไก่บ้านนอกน่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ภาษีภาษาเลยใช่ไหมไอ้ไก่บ้านนอก แหมแม่วนิดากระพือฉัน
ใช่ครับพี่
ไอ้ไก่บ้านนอก
พี่ว่าผมเป็นไก่เหรอ
โอ๊กโอ๊กโอ๊ก มาจากบ้านนอกสินะ
ใช่ครับพี่
มึงไปเป็นตลกไป
<laughs> ไม่ผมไม่อยากให้พี่อารมณ์ดีไง
เอออารมณ์ดีแน่นอนอยู่แล้วล่ะเพราะว่ากูกำลังจะได้ใช้เงินไง
เพราะว่าผม ผมมาขอความช่วยเหลือจากพี่ผมว่าต้องแบบว่าให้พี่มีความสุขไงเดี๋ยวพี่ไม่ช่วยผมทำยังไงล่ะผมจะใช้หนี้แทนแม่ไงพี่ว่าผมเป็นไก่ใช่ไหมล่ะฮะ
อื ม
ฮะ
ไก่บ้านนอก แน่ มึงถอดทิ้งซะก่อน มีแล้วก็พือน่าดูเลย
นี่เอามา เอามาใช้หนี้นี่เอามาใช้หนี้แทนแม่
อ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่ครับได้มาพอดีเลยแม่ให้มา
แม่
นี่ชื่อแม่ผมเอง
อ๋อแม่เองเหรอ แม่วนิดานะ เฮ้ย ถ้าเกิดมึงไม่บอกพี่ก็คงจะลืมไปซะแล้ว
พี่รู้จักไหมล่ะครับ
รู้จักสิ
แม่ทัพมนตราเนี่ย
อืม
ผมไม่รู้จักเลย
อืม พี่รู้จักอยู่แล้วนะแม่วนิดาเนี่ย
ทำไมฮะ
ติดพี่หลายคอนเทนต์แล้ว
พี่ทวงแบบนี้เลยเหรอ แล้วทำไมพี่ยืนแบบนี้อ่ะ
อ้าวคนในเมืองมันยิงใหญ่สินะ
โอ้โห
ไอ้ไก่บ้านนอก
โอ้โหพี่อะไรขนาดนั้นไปได้อีกไหมเนี่ย
ได้สิวะ
โอ้โห พี่ระวังนะเดี๋ยวจะฉีกแล้วนะพี่นะ
ถ้ากางเกงไม่ตึงจะไปพาดไปบนหมอนนั่น
นี่ยอดมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยพี่
เน่
ระวังระวัง บอกผมหน่อยพี่
ไอ้อย่างนี้ ไม่เป็นการอ้อมค้อมและเสียเวลา
ครับพี่
พี่จะบอกเองก็ได้ว่าพี่นี่แหละคือแม่ทัพมนตรา เอาตังมา
แม่ทัพมนตรา
เซอร์
มึงตาย
เอาแล้ว เอา
มึงตาย
ไม่รู้ที่มาที่ไป
มึงตาย
เห็นก็อยากได้เอา
โอ๊ยกูปวด กูเตะบอลมากูปวดมา
มึงตาย
เอาเฮ้ย เอา
ปวดมา
เฮ้ย
กูเตะบอลมา
แม่ทัพมนตรา
เอาแล้วจะไปไหนแล้วนะเฮ้ย
มึงตา ย
เอา
กูจะฆ่ามึง
เฮ้ยเอาแล้วโอ้โห
แม่ทัพมนตรา มึงตายกูจะฆ่า
ไอ้ตั้มมึงเรียกทำไมเล่า สารเลว เป็นโง่ที่ผาย แอบอยู่นี่เสือกวิ่งเลยไปนู่น
จะหลอกกูอ่ะอ่ะมึงคิดว่ากูโง่เหรอมึงตาย
เอาแล้ว เฮ้ย
แม่ทำไมหรอ มึงมึงไปไป
ไอ้หนูจับไว้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไป
เอาแล้ว
ไป
ตายแน่โอ้โหแล้วเล่นของแหลมด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นแม่ มึง
เอ้ยเอาแล้วโอ้โห
ไป มึงไปไหนวะไปไหน
เฮ้ย
มึง
เฮ้ยเฮ้ย
มึงไปไป
โอ้โห
ไป ไป ไป
กูไม่ใช่มนตา
แม่ธรรมตา
ไม่ใช่มนตา
กูจะฆ่ามึงไงแม่ธรรมตา
กูไม่ใช่มนตา
มึงแม่ธรรมตา
ไม่ใช่มนตา
แล้วมึงใคร
มนเต่า
มึงชื่ออะไรแน่
มนเต่า ไม่ใช่มนตาอย่างที่มึงคิดหรอก
อ่ะ ไหนๆมึงบอกกูมึงคือแม่ทัพมนตาไง
ไอ้กูก็นึกว่าลาบลอยอะ ที่ไหนได้กลายเป็นลาบเลือด โคตรโคตร โคตรเหนื่อยเลย
แน่นะเว้ย
กูยังเดินขัดอยู่เลยแม่งให้กูวิ่งอีกเลย
อ่ะ
แล้วมันยังไงกันได้ยินชื่อไม่ทำมาตามไม่ได้เชื่อไม่รอไปไม่เข้าห้องไปใครกัน
พูดให้ไม่รู้เรื่อง
กูถามว่ามึงทำไมถึงไล่ฆ่าได้ยินชื่อไม่ทำมาตามถึงได้ฆ่าเขา
เอา มันก็ต้องมีเรื่องสิวะ ถ้าไม่มีเรื่องเนี่ย กูจะได้ฟันมึงมาแบบนี้หรือไง ฮะ
มันเรื่องอะไรล่ะ
ที่กูจะได้มึงฟัง
เฮ้ย
กูหายใจออกพอดี เดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงฟังเอง กูเนี่ย สันติ มีพี่สาวชื่อพี่ราตรี
ลาตีอ้าวงั้นมึงก็ลูกยายต่อม
เฮ้ย นี่มึงรู้จักชื่อแม่กูด้วยเหรอวะ มึงรู้ได้ไงวะเนี่ย ฮะ
ไม่กูไม่รู้
มึงรู้ได้ยังไง
กูเดาเอา กูเดาเอา
เดาเหรอวะ
เออ เห็นว่ามันต่อต่อเหมือนกันน่ะ แล้วถูกไหมล่ะ
ถูก เดาแม่นซะด้วย พี่ราตรีได้เสีย จะให้แม่ทัพมนตรา อยู่กินด้วยกันจะตั้งท้อง พอพี่ราตรีตั้งท้องแล้วแม่ทัพมนตรามันบอกกับพี่สาวกู ว่ามันเนี่ยจะกลับเข้าไปในเมืองและมันจะมารับพี่สาวกูเข้าไปอยู่กับมัน
แต่แม่ทัพมนตาไม่กลับมาเนี่ยปล่อยให้พี่มึงน่ะรอรอรอแล้วรอเล่ารอแล้วเล่าจนพี่มึงคลอดลูกออกมาแล้วแม่ทัพมนตาก็ยังไม่กลับมาพี่มึงนะอายคนนั้นก็ว่าคนนี้ก็ว่าก็จะมา
นี่มึงรู้เรื่องพี่สาวกูได้ยังไงวะเนี่ย ฮะ กูถามว่ามึงรู้ได้ยังไง
กูเดาเอา
เดาอีกแล้วเหรอวะ
เออเคยเห็นลิเกมาเล่นกันอย่างเงี้ย และถูกไหมเล่า
ถูก มีลิเกที่ไหนก็ช่างเล่นนะ พอพี่สาวกูตาย หลังจากร้อยแม่ทัพมนตรามารับ มันไม่มารับพี่สาวกูจนคลอดลูกชาวบ้านตีชินนินทาว่าพี่สาวกู จนพี่ราตรีพี่สาวกูน่ะน้อยเนื้อต่ำใจ หนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย หลังจากที่พี่สาวกูตาย ไอ้แม่ทัพมนตรามันกลับมาพอดี พอมันรู้ว่าพี่กูตาย มันคิดจะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมืองแต่แม่กูเนี่ยไม่ยอม มันเลยบอกกับแม่กูว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมันเดือนละสามพันบาท แม่กูเลยตอบตกลงมันไป แต่พอลับหลังมันลงบันได อีแม่ทัพมนตรา มันก็ส่งคนมาลักเด็ก เป็นอะไรวะ
ลื่น
ลื่นได้ไงวะ
มันไม่มีเหตุผลหรอกถ้าจะลื่นมันก็ลื่น คนเราอะ
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน แม่กูและแม่ตอมเนี่ยเลยรีบวิ่งตามไอ้คนนั้นเด็กมันไปแม่ตอมก็วิ่งไล่ไอ้คนนั้นก็วิ่งหนีแม่ตอมก็วิ่งไล่ไอ้คนนั้นก็วิ่งหนี
แม่มึงนี่แก่แล้วนะ
แก่แล้วนี่
แหมวิ่งเสด็จ
เฮ้ย มึงเคยเห็นแม่กูวิ่งเหรอวะ อะไรมึงรู้ได้ไงอะว่าแม่กูวิ่งไว ฮะ
กูเดาเอา คนรักหลานไม่ห่วงหลานมันก็ต้องวิ่งกระจายขาดแล้ววะ แต่ถูกไหมเล่า
ถูก
อุ้ย ตีผิดลูกตั้งไง
สุดท้ายแม่กูเนี่ยไปถูกพวกของมันทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่โชคดีก่อนที่แม่จะสิ้นใจ กูมาเจอแม่กลางทาง แม่เลยมีโอกาสเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กูได้รู้และฝากฝังกูเอาไว้ ว่าให้กูแก้แค้นให้กับแม่ด้วย ศพที่หนึ่ง คือศพแม่ทัพมนตรา ศพที่สองศพอีกคนรักเด็ก มึงเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
ลื่น
เรื่องมึงก็ไม่ต้องไปท้ามัน
ไม่ได้เท้ากูสอกเลย อย่าสอกเลย อะไร มันดุเดือดจังวะหมดจบเรื่องแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
กูไปนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
มึงจะไปไหนไม่ได้
ทำไมกูทำไมไม่ได้
ที่รู้ความลับของกูสันติ
กูไม่ได้ทำกูเปล่า
มึงอะไรมึงคนเดียว
กูไม่ได้ทำกูปล่อยกูไปเถอะปล่อยกู มึงปล่อยกูไปเถอะกูไม่ทำกูไม่เคยทำ
ผมไม่ปล่อยมึงไปไหนหรอก
เล่นเรามาเอาเอาเอารางวัลอะไรกันเนี่ย เล่นพอสังเขปพอแล้ว
ฟังนะ มึงคนเดียวเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ กูจะไม่ปล่อยมึงไปไหนทั้งนั้น จนกว่ากู จะได้ฆ่าไอ้แม่ทัพมนตรา และกูถึงจะปล่อยมึงไปเข้าใจไหม
กูรู้แล้ว
มึงพากูไปหาแม่ทัพมนตราอย่างนี้ ไอ้เต่า ไป
สูงที่ไหน
ศพที่หนึ่งแม่ทัพมนตรา ศพที่สองไอ้คนนั้นเด็ก ไอ้ตัวตายได้เลย ไป